ผมได้หารือตั้งแต่คนจีนตั้งแต่ผมทราบเรื่องว่าเขาจะสร้างโรงงานนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบโรงงานแต่รู้ว่าเป็นโรงงานขนาดใหญ่มีทุนเป็นร้อยล้านนะครับเป็นโรงงานขนาดใหญ่แน่นะครับ ผมถามเขาตลอดเวลาว่าเขาจะทำอะไรจนมาทราบเรื่องที่ผมเรียนให้เมื่อกี้ว่าผมมารู้ว่าเป็นโรงงานโรงหล่อโรงหลอมโดยชัดเจนคือมีหลักฐานยืนยันจากการยื่นใบขออนุญาตต่อผมเมื่อวันที่ไปว่าชุมนุมวันนั้นนะครับ ผมยืนยันว่าการก่อสร้างโรงงานตรงนี้ไม่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงหนึ่งใกล้ตลาดเขาหินซ้อนเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่ สองใกล้วัดใกล้โรงเรียน นะครับ ตรงนี้ นะครับซึ่งเด็กๆเองเนี่ยนะภูมิต้านทานความคุ้มกันต่างๆเนี่ยนะจากการรับโรคหรือการรับ การเจ็บป่วยพูดง่ายๆนะครับ
นี่ก็คือต้องรอผังเมือง
ต้องรอผังเมือง
เพื่อเพื่อไปขั้นตอนต่อไป
ครับผมก็ผมเองถ้าเกิดไม่เซ็นนะครับกฎหมายระบุไว้เลยนะครับถ้าไปดูได้เลยนะครับว่าท่านนายกไปเซ็นอหนึ่งให้เขาเนี่ยนายกเดือนหนึ่งห้าเจ็ด ผมบอกเลยครับผมยอมติดคุก นะครับผมหวังความกรุณาต่อศาลนะครับที่จะเห็นใจผมที่ผมไม่เซ็นเนี่ยขนาดเขาฆ่ากันตายหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยศาลยังทำรอลงอาญาเลยนะครับถ้าความผิดของผมผิดจริงนะครับโดยที่ผมปกป้องรักษาพี่น้องปกป้องบ้านผมเนี่ยนะครับ
รู้สึกว่าเหมือนกับหน่วยงานของรัฐ ไม่มีใครออกมาปกป้องหรือมาดูแลคนในพื้นที่เขาหินซ้อน เอะอะผมก็มาตามได้ที่นายก แต่หน่วยงานของรัฐอ่ะ พูดตรงหยาบๆก็คือไม่มีใครโผล่หัวออกมาเลย
คือหน่วยงานโดยตรงด้วย
ตัวไงว่าตรงไม่ว่าจะเป็น นายอำเภอผู้ว่าหรืออุตสาหกรรมผมไม่เห็นมีใครออกมาตามเรื่องนี้เลยทุกคนนั่งเงียบกริบกันหมด อันนี้มันประเทศเขาหินซ้อนหรือตำบลเขาหินซ้อน
เฮียเฮียกำลังจะบอกว่ามันกำลังเป็นการแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นกันเอง
ใช่ ใช่เป็นการท้องถิ่นกันเอง แล้วถามว่าคนจีนหยุดสร้างไหม เขาไม่ได้หยุดการก่อสร้างเลยนะเวลานี้เขาดำเนินการก่อสร้างจากวันนั้นน่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้มันห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เขาไม่ได้สนใจเขาสร้างต่อ แล้วถามว่า อ่ะประชาชนที่เขา จะรับฟังเหตุผลของคนจีนคนจีนก็ไม่เคยเอามาอธิบาย เกะอะกูจะสร้างอย่างเดียว
แล้วแรงงานผู้รับเหมา เป็นคนในพื้นที่หรือ
ไม่ใช่ต้องเขายอมรับว่าคนจีนไม่เคยจ้างคนไทย แรงงานที่มาจะเป็นพวกพม่า ผมบอกเลยเป็นแรงงานต่างชาติหมดคนจีนไม่เคยจ้างคนไทย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ตรงเนี้ย มันไม่สามารถทำโรงหลอมได้ผมไม่สนใจว่ามันจะเป็นพื้นที่ใครจะมาเอา บอกบอกว่าตรงนี้ก่อสร้างได้มันไม่ได้คุณต้องถามประชาชนก่อนว่าโรงหลอมที่เนี่ยมันมีเยอะแล้วปัจจุบันนี้มันก็เบ่งกันอยู่แล้ว แล้วถ้าคุณมาสร้างไอ้สองโรงใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันสร้างไม่ได้หรอกคุณต้องนึกถึงว่าประชาชนเป็นหลัก ผมถามว่าในพื้นที่เนี่ยมีใครอยากให้สร้างโรงหลอม ผมล่ารายชื่อไว้แล้วจะได้สองพันกว่าคนแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอารายชื่อทั้งหมดเนี่ย ไปยื่นที่ผู้ว่ายื่นอุตสาหกรรม ผมถามว่า ไอ้รายชื่อ สองพัน กว่าคนเนี่ยมันไม่มีความหมายเลยเหรอในตำบลเนี่ยผมมีรายชื่ออยู่ สองพัน
ไม่มีหน่วยงานไหนลงมา
ผมพร้อมครับ เพราะว่ารายชื่อทั้งหมดเนี่ยผมบอกเลย ถ้าทางจังหวัดอะไรไม่ดำเนินการอะไร ผมก็รายชื่อทั้งหมดไปที่สำนักนายกคนจีน แต่คนจีนจะทำงานจะสร้างโรงงาน เรามีนิคมอุตสาหกรรม คุณไปสร้างในนิคมได้เลย เราไม่ใช่ว่าเรากีดกัน
เราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ปิดกั้น
เราไม่ได้ปิดกั้น แต่เรามีพื้นที่ในนิคม คุณไปสร้างในนิคม เท่านั้นมันก็จบแล้ว เพราะนิคมเขาจะดูแลเอง เรามีนิคมสามศูนย์สี่เนี่ย
เราต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่มันมีอยู่นะครับ
ชาวบ้านจะตายกันหมดแล้ว
เดี๋ยวจะไปลมนะจ๊ะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา